ขวด
น็อต
เราจะเอาการ์ดวางไว้บนขวดแบบนี้นะพี่ขอน็อตหน่อย
ฮีโร่จะต้องดีดการ์ดให้ออกไปด้านนอกแล้วน็อตก็จะต้องลงไปในขวดเป็นไงรับคำท้าปะ
โอ้ย easy mode มากฮะโอ้แค่นี้ง่ายไปขอเดี๋ยวนะ นี่ง่ายไปอะฮะเติมมาหน่อยเติมมานิดนึง 1 2 easy มากเลยอะมียากกว่านี้ปะเนี่ย
อ่ะได้จัดไป เอาแบบ hard mode เลย เอ้ย กุนเชียง เฮ้ย นี่เทียน
ได้มา ก็มาดิครับมาเอามา
แล้วเพื่อนๆล่ะดีดอะไรลงขวดได้บ้างถ่ายคลิปติด #เกมเฉื่อย Challenge มาแชร์อวดกันด้วยนะ
รอดูคลิปเจ๋งๆอยู่นะครับ